สวัสดีนะครับคุณลูกค้าพบกับป๋าเล็กจัดให้นะครับ จากฟอร์ดมหานครออโตโมบิลนะฮะ คันนี้ผมตั้งใจ จะถ่ายให้คุณลูกค้าดู คานเหล็กด้านหน้าเพราะว่าจังหวะเขาถอดพอดีเพื่อเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ แต่คุณลูกค้าดูนะครับว่าคานเหล็กชิ้นนี้ครับ นะครับผม อาจจะมองไม่เห็นชัดนะฮะ ชุดนี้เลยครับ การกระแทกส่วนหน้านะครับติดตั้งจากโรงงานฟอร์ดเรียบร้อยนี่ ความปลอดภัยสูงมากเลยนะครับ เหล็ก2ชั้นมีความหนามากนะฮะ นี่คานชุดนี้ครับ จังหวะดีที่เขาถอดก็เลยได้เห็นของจริงเลยนะครับ คันนี้แต่ง Hamer หลายอย่างนะครับ ในส่วนหน้ากระชนหน้าเนี่ยคือเปลี่ยนเป็น Hamer ให้ครับตามต้องการนะครับหลอดไฟคู่นะครับ ห่วงลากจูง ทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับ ใส่สกรูปฝากระโปรงให้นะครับ ส่วนเคสนี้คุณลูกค้า ต้องการประมาณนี้นะครับส่วนฝากระโปรง นะฮะส่วนฝากระโปรงสกู๊ป สวยครับแต่งให้เรียบร้อย นะฮะ Hamer ให้คุณลูกค้าดูชัดๆครับด้านล่าง Hamer ครับกันชนหน้าเหล็ก แบรนด์ยอดนิยมณวันนี้นะครับ Hamer ครับ ประเด็นสำคัญของรุ่นนี้ผมต้องการคุณลูกค้าได้เห็นนะครับ ตะแกรงเหล็กหลังคาบนเป็นของ Hamer นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาลูกค้าไม่ค่อยได้ติดเท่าไหร่ คันนี้เห็นติดมาก็เลย ถ่ายคลิปให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับสวยไหมครับ ใหญ่เต็มหลังคาเลยครับ รองรับน้ำหนักได้สูงนะฮะ รับน้ำหนักสูง มาในข้างก็ Hamer นะฮะ เน้นว่าแหลกหลังคา Hamer ด้วยใหญ่ครับสวยไหมครับ เต็มๆเลยครับ เต็มๆเลยนะครับ รุ่นนี้ก็ คุณลูกค้า เปลี่ยน sport bar หลัง เป็น Hamer ของยังไม่มาครับ นี่ให้ดูก่อนนี่คือลักษณะที่ไม่มีจะได้เห็น แกนหลังคาด้านบนจะชัดเลยครับเต็มๆนะครับเพราะไม่มีตัวบัง ครับเดี๋ยว roll bar หลัง Hamer จะมาตอนหลัง แม็กพร้อมยางก็จะตามมาคุณลูกค้าตัดสินใจว่าจะเอาแม็กเบอร์อะไร ยางขนาดไหนมากกว่า ข้อไฟท้ายสีดำพร้อม นะครับ ใส่โลโก้ฟอร์ดเต็มด้านหลังเห็นไหมครับสวย ด้านล่างดูดีนะจ๊บ กันชนท้าย Hamer เต็มๆเลยครับ Hamer คุณลูกค้าต้องการ เราก็จัดให้เลยนะครับ พร้อมห่วงลากจูงใช่ไหมฮะส่วนนี้ สวยไหมครับ ข้อไฟท้ายเปลี่ยนเป็นสีดำ นะครับผม ตัวนี้เป็น Wildtrak 4x4 นะครับเดิมๆนะครับ คันนี้แต่งมาสมบูรณ์แบบแต่ว่าผมต้องการให้คุณลูกค้าได้เห็นตัวนี้มากกว่า ไฮไลท์รุ่นนี้ผมต้องการให้เห็น rack หลังคา ตะแกรงสี่เหลี่ยมบนของ Hamer นะครับ น้ำหนักก็ได้ประมาณ100 กว่าโลนะครับก็โอเคนะครับบนสัมภาระเดินทางไกล นะครับ ในข้าง Hamer นะครับ สกู๊ปฝากระโปรงที่เน้นมากๆคือ โครงสร้างเหล็กภายในนะครับ สร้างความมั่นใจลูกค้าในการเดินทาง นะครับ เหล็กชุดนี้นะฮะ ติดตั้งอย่างโรงงานเรียบร้อย เนี่ยชุดนี้เลยครับ แข็งนะฮะ2 ชั้น ยาวตลอดด้านหน้านะครับ รองรับแรงกระแทกได้สูงอยู่หลังกันชนท้ายเพราะถ้าคุณลูกค้าเปลี่ยนจาก Hamer เป็นเหล็ก ต้องผ่านด้านนี้ก่อนถึงจะเจอของจริง ที่สัมผัสกับโครงสร้างตัวรถ เห็นไหมครับผมสวยไหมครับ ก็เห็นของสวยกันนึกถึงลูกค้านะครับส่งมาให้ดูนะครับ สนใจยังไงนะฮะติดต่อได้นะครับ ไพโรจน์นะครับ ป๋าเล็กจัดให้ บริษัทมหานครออโตโมบิลสาขารังสิต เบอร์โทรนะครับ 065-693-6991 ID Line นะครับ 099-146-8146 พบกันในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับผม